สวัสดีครับ อยู่กับผมตุ้ยพันเข็มนะฮะ ก็วันนี้มาเล่าเรื่องของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกันอย่างต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ กับเรื่องราวการที่อาจจะมีการเปลี่ยน เจ้าของทีมนะครับเมื่อวานนี้ผมนำเสนอในเรื่องราวของเซอร์จิมแรดคลิฟกันไปแล้วนะครับ ว่าเขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบตุ้ยไม่ใช่นะครับ ก็คือเอ่อวันนี้ผมจะย้อนกลับมาที่เรื่องของเจ้าของทีมคนเก่าคนเก่าก่อนนะครับนั่นก็คือตระกูลเกลเซอร์นั่นเองนะครับหลายๆคนถามว่ามีข่าวว่าเซอร์จิมแรดคลิฟจะซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแล้วเดอะเกลเซอร์นี่เขาจะขายหรือเปล่า นะครับมันเป็นคำถามเครื่องหมาย question mark ตัวใหญ่เลยว่าเกลเซอร์เนี่ยจะขายหรือเปล่านะครับคือ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีข่าวว่าเกลเซอร์เนี่ยนะครับพร้อมที่จะเจียดนะครับเขาเรียกว่าเจียดหุ้นขายเป็น minority นะครับก็คือ minority คือการขายหุ้นบางส่วนของสโมสรออกไปนั่นเองอันนี้คือเป็นเป็น เป็นข่าวที่จริงนะครับกับการที่ว่าเขาจะขายหุ้นที่บางส่วนออกไปนะครับแล้วทีนี้เนี่ยเมื่อวานนี้มันมีรายงานจากเอ่อ Daily Mail นะครับซึ่งเขาไปอ้างอิงข้อมูลจากรายงานหลายๆแหล่งนะฮะที่เขาไปได้ได้ทราบมานะฮะว่า เอ่อ ตระกูลเกลเซอร์เนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ย เหมือนจะมีความคิดเห็นที่ แตกต่างกันออกไป ใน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 คนของวงตระกูลคือต้องเรียนให้ทราบอย่างนี้ก่อนนะครับว่าเกลเซอร์เนี่ยที่มาอยู่ในแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับมันไม่ใช่แค่อาฟรัมกับโจเอลนะมันจะมีญาติโกโหติกาอะไรของเขาหลายๆคนนะครับที่อยู่ในเหมือนเป็นผู้ถือหุ้นด้วยนะครับหลายๆคนนะที่อยู่ในนั้นด้วยนะครับผมไม่แน่ใจว่ามีใครบ้างชื่ออะไรรายละเอียดไงแต่ว่ามันไม่ได้มีแค่โจเอลกับอาฟรัมนะครับคือโจเอลกับอาฟรัมเนี่ยสองคนนี้เป็นคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากที่สุดในตอนนี้พวกเนี้ยสองคนเนี้ย ไม่มีโครงการที่จะปล่อยขายสโมสรโดยที่ให้คนมาเทคโอเวอร์นะครับมากสุดก็คือการที่พวกเขาเนี่ยจะขายหุ้นเป็น minority แบบที่เกิดขึ้นในตอนนี้ซึ่งเจอเซอร์จิมแรดคลิฟพร้อมที่เข้ามาช้อนไปนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ครับ บรรดาบรรดาญาติของพวกเขาเนี่ยนะฮะญาติเกลเซอร์คนอื่นๆเนี่ยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในตอนนี้นะครับเริ่มรู้สึกว่าเริ่มรู้สึกเหนื่อยหน่ายนะครับกับการที่มันมีการต่อต้านพวกเกลเซอร์ค่อนข้างเยอะเกิดขึ้นในระยะหลังมานี้นะครับแล้วเดี๋ยวในเกมแดงเดือดวันจันทร์หน้าเนี่ยก็น่าจะมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับมีข่าวว่าคนอื่นที่ไม่ใช่อัฟรัมกับโจเอลเนี่ยนะครับเริ่มจะมีความ กูไม่อยากทนแล้วอ่ะกูไม่อยากทนกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับตระกูลของพวกเขาโดนสาปแช่งโดนด่าทุกวี่ทุกวันเนี่ยนะครับเขาเริ่มจะเหนื่อยละ แล้วก็รู้สึกว่า อยากจะเชียร์ให้สองคนเนี้ยอยากจะเชียร์ให้สองหัวเรือใหญ่เนี่ยนะครับขายสโมสรให้มันดูแลดูรอดไปเลยถ้าเกิดมันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นข่าวดีสำหรับแฟนผีทั่วโลกนะกับการที่ว่าเกลเซอร์จะออกจากวงจรนี้ไปสักทีนึงนะครับหลังจากที่ เข้ามาอยู่กันเกือบเกือบยี่สิบปีแล้วมันดูไม่ได้ทำให้สโมสรเจริญงอกงามเหมือนทีมอื่นๆที่ตอนนี้กำลังเติบโตเอาเติบโตเอาอย่างพวกลิเวอร์พูลแมนซิตี้ ก็รอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับว่าเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เนี่ยมันเป็นไปตามที่ Daily Mail ได้รับรายงานมาหรือเปล่านะครับแล้วก็ เอ่อเขาอ่านเกมนะว่ามันน่าจะเป็นสัญญาณดีมากกว่านะครับกับการที่ว่าเกลเซอร์เนี่ยยอมที่จะขายหุ้นที่เป็น minority นะครับมากกว่าที่จะอยู่เฉยไม่ได้ไม่ได้มีการปล่อยขายหุ้นอะไรเลย และการที่เกลเซอร์ปล่อยขายหุ้นส่วนน้อยออกเนี่ยนะครับแล้วให้เซอร์จิมแรดคลิฟที่มีโครงการจะซื้อเข้ามาเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการแทรกซึมเข้ามาอยู่ในสโมสรเข้ามาซื้อค่อยๆซื้อค่อยๆช้อนไปก็ค่อยๆช้อนไปนะครับและอาจจะถึงขั้นการเทคโอเวอร์ได้ในอนาคตนะครับคือเหมือนกับว่าตอนนี้เกลเซอร์มันมันก็ยอมอ่อนข้อลงมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับกับการที่ยอมขายหุ้นส่วนน้อย ก็ขึ้นอยู่กับท่านจิมแรดคลิฟแล้วนะฮะว่าจะสามารถสานต่อจากโครงการตรงเล็กๆ ตรงนี้ได้ดีแค่ไหนนะครับเอาจริงเหมือนที่ผมเล่าเมื่อวานนะว่าเกลเซอร์ตอนเข้ามาตอนแรกก็ไม่ได้ซื้อหุ้นทั้งหมดนะครับไม่ได้ซื้อเทคโอเวอร์กิจการโดยทีเดียวนะฮะเพราะเขาเริ่มจากการซื้อประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ค่อยๆ up ไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ full control นะครับการเข้ามาของเซอร์จิมแรดคลิฟในเบื้องต้นเนี่ยก็อาจจะเป็นคล้ายๆแบบนี้นะฮะเดี๋ยวเรารอดูว่าเขาจะทำได้หรือเปล่า เป็นกำลังใจให้กับเซอร์จิมแรดคลิฟด้วยละกัน ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าท่านใดชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามให้กับทุกช่องทางของผมด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นช่อง TikTok แล้วก็ช่อง YouTube ของเพื่อนตุ้ยด้วยนะครับ